ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกับแม่แตงโมน้องมงคลชัยนะคะ ก็พาสองแม่ลูกของเรานะมาอาบน้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เช่นเคยนะ อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะคะ มงคลชัยสนุกหรือเปล่าละอ้วน จะเอ๋ นี่มาอาบน้ำเย็นๆครับผมอากาศร้อนๆนะคะ เล่นนานๆหน่อยนะครับผมเด็กชายมงคลชัย อากาศร้อนนะคะ ก็เลยพาสองแม่ลูกของเรามาเล่นน้ำนะคะ สนุกหรือเปล่าละอ้วนอ่ะ
ครับลุง
เอาคุณแม่โมหนูก็อาบน้ำนอนลงหน่อยวะคุณแม่แตงโมฮะ สนุกหรือเปล่าละอ้วน หมูอ้วนของเราก็จะชอบใหญ่เลยนะชอบใจใหญ่เลยนะคะ ได้มาเล่นน้ำนะอุ้ยวันนี้รู้สึกว่าจะนิ่งหรือเปล่าล่ะครับผมมงคลชัย หวาย <laughs> นึกว่าแต่ยืนหลับอยู่ในน้ำครับผมหมูอ้วนนะ เย่เย่ เอาเล่นเต็มที่เลยหนูเอาเล่นเต็มที่เลยครับผมอากาศร้อนๆด้วย
รับลง
คุณแม่โมหนูก็เล่นนานๆหน่อยวะแม่โม จะเอ๋ เห็นแต่งวงใครเอ่ยน้อยๆโผล่ขึ้นมาเนี่ยฮะ ว้าย <laughs> ตกใจหมดเลยอ้วนนะหนู